ซานิส วีรบุรุษแห่งปฐพี ผู้เป็นทหารม้าแห่งเนินเขาเกรียงไกร เขายังได้ความเคารพจากขุนศึกไร้เทียมทาน ผู้ที่ไม่เคยพ่ายแพ้การต่อสู้ หอกของเขากวัดแกว่งไปราวกับมังกรพิโรธ ศัตรูที่ได้เห็นจะรู้สึกถึงความกลัวอันแท้จริง แม้กระทั่งศัตรูตัวฉกาจของเขา ซานิส ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเขาเป็นนักรบที่กล้าหาญและฉลาดในการใช้ยุทธวิธี ข้าน่ะไม่ชอบการต่อสู้เท่าไหร่หรอกนะ ซานิสเคยพึมพำออกมาครั้งหนึ่ง จนกระทั่งนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีสมญานามว่ามังกรซุ่ม ก็ยอมรับว่าซานิสเริ่มเอือมระอากับการต่อสู้แล้ว เขาจึงทำได้เพียงมอบหมายหน้าที่ให้ซานิส เพื่อไม่ให้เขาละทิ้งความเป็นนักรบและความรักในพวกพ้อง ทำให้เขาต้องรบอยู่แนวหน้าเสมอ และแนวหน้านั้นก็คือที่ที่เขาต่อสู้ได้อย่างร้ายกาจที่สุด ข้าน่ะอาจจะไม่ชอบการต่อสู้เท่าไหร่หรอกนะ แต่ข้าก็สู้เสมอเมื่อมีคนต้องการข้า